ศาลเจ้าโกติโกติฮิราคุ มีชื่อเล่นว่า คอนพิระซัง
อืม
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเปียก ถึงแล้วค่ะ เจ็ดร้อย
แปดสิบห้าขั้น
แปดสิบห้าขั้น
เดี๋ยวนะ
เรา
อันไหนคือศาลเจ้าวะแก นี่เหรอใช่ปะ
อันนี้
วิวเมืองโคฮิระ กามาร้องว่าเฮ้ยทำไมสองคนนี้สวยจัง
เฮ้ยนี่ไงมีของขาย
ของที่ระลึก เป็นอะไรเหมือนเป็นเครื่องเครื่องรางนะ
เครื่องราง
มันตามปีเกิดไง
อืม
How much is this? Five hundred.
five hundred yen
เออเอาอย่างนี้เลย เอาแบบนี้
ตูนเอาปะ
เอา
ตั้งเอาปะ นี่ไงหมาตั้ง
น่ารักอ่ะ หยอดเหรียญเสี่ยงเซียมซีร้อยเยน นี่ไว้นี่ เอาตัวไหนดีวะ ตัวแรกแล้วกัน อันไหนดีนะ
ถูกชะตาตัวนี้เอาตัวนี้ เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านออกมากๆ
นี่มีหมาทองทอง
Hi, can you speak English?
Uh, just a little. Just a little.
Sorry.
Just a little.
Okay. Can you translate
Can you help us read this translate?
in English?
Ah, Daikichi is the best best things.
Best.
Best in
Best best things. So you you will be happy.
Really?
Yeah, really. If you try try to make boyfriend, maybe you will be get get it.
ว้าวคือจะได้แฟนแหละ
Will be อะไรนะ
คือจะได้แฟน
อ๋อ
โอเค อาริกาโต
ありがとうございます
อาริกาโต
どういたしまして。
เขาไม่ให้เขียนเหรอ
น่ารักอ่ะ
โอ้
หลังจากที่เราเดินเดินขึ้นกันแรงก็หมดตอนนี้เราพักเติมพลังก่อน
แก
อันนี้คือขนมที่มีชื่อเขาเรียกว่าอะไรชื่อเสียงของที่นี่
เยอะว่ะ
ทุกคนมาก็ต้องสั่งอันนี้เรามาอยู่ที่ทำอุด้ง
ใช่ เราจะได้เราจะได้ทำเส้นอูด้งอูด้งจริง
ลักษณะเด่นของอูด้งที่เนี่ยเขาทำจากข้าวสาลี
ๆยังไงคะยังไงคะพี่พลอย
เพราะฉะนั้นเส้นอ่ะมันก็จะเหนียวแล้วก็นุ่มอูด้งที่เนี่ยเป็นแบบโด่งดังมากในญี่ปุ่นแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะเราขึ้นมาถึง
นุ่ม ก่อนที่เราจะทำเส้นอุด้งเราก็ต้องล้างมือของเราให้สะอาดก่อนมีสบู่
ล้างมือ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกัน
ลมมันแรงมากจริงๆแห้งแล้ว
ก็ลมมันเย็น
นั่งไหนอะคะ
ตรงไหนอะคะ
Teacher
เราไม่รู้ว่าตรงนี้ที่ของเราเราต้องใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
え、する人はさんにん？さんにん？あ、なんで、はいはいはい。手袋履きます。
ถุงมือ
เราต้องมีถุงมือให้
手袋。
อาริกาโตต้องยังไงต้องสะอาดมากๆถามว่าตอนอยู่บ้านอะทำอาหารไหม
ทำไหมไม่ทำ
ทำไหม หุงข้าวเป็นปะ
เป็น
อาหุงเป็นทำแล้วเมนูเมนูหลักที่ทำเป็นคือ
มาม่า
เออเหมือนกัน <laughs> เป็นผู้หญิงยุคใหม่
อันนี้ข้าวสาลีเขาเทให้
両手中に入れて混ぜ混ぜします。混ぜ混ぜ。はい。
อู้
しっかり混ぜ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 。はい、こう。混ぜ混ぜ混ぜと。
มาเซมาเซ
อืม มาเซมา
混ぜ混ぜ
มาเซ
เซ
混ぜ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 。そう、ごめんごめん。
มาเซ มาเซมาเซ
はい、はい、混ぜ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 。そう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 。
แปลว่าอะไร
โอ้
はい、リズミカルにいくよ。
มาเซมาเซ
ก็ตาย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 ตูนตูนแกเหมือนว่าโอ้มีเพลงด้วย
音楽でいきます。
มีเพลงด้วยอ่ะเต้นไปทำไปได้หรือเปล่า
ค่ะ
次はこねこねするよ。
กำลังมันเลยป้า
ここにここ奥で握って、ぎゅっ
อืม
ぎゅっ、
โอเค
こっちこっちこっちの手でこっちここね。
อ๋อแค่ใช้แค่มือเดียว
ここ反対。こうグッグッ
อ่า
อย่างนี้
グッグッ、そうそう、丸い団子作ります。
อืม นวดอืม
อย่างนี้
หน้าตาดูดีนะ
แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นก้อนอย่างนี้
นั่นไง
ถอดรองเท้า
เฮ้ย
さあ、いきます。
แล้วก็
はい、オッケー。
เดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงนะทีนี้
แล้วเราก็จะได้เต้น
ทีนี้ได้เต้นของจริงต้องโชว์สเต็ปอะพลอย